ชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับ ก็เป็นการเพิ่มสถิติให้กับตัวเองนะครับธีรชัย น็อก ยี่สิบเอ็ด ครั้ง มาถึงคู่สามของการถ่ายทอดสดครับไทยกับอินโดนีเซียไทยนั้นอินทนนท์กระทิงแดงยิมกับเฮนรี่อัลมอร์นะครับนักชกจากอินโดคนสวมกางเกงสีน้ำเงิน ปล่อยกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์
ครับผมอินทนนท์กระทิงแดงยิมนี่ก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ เป็นชาวจังหวัดสกลนครนะครับ เจอกับแฮร์รี่อามอร์นะครับ นักชกอินโดนีเซีย ซึ่งก็ต้องบอกว่านักชกอินโดนีเซียรายนี้นี่ ถ้าแฟนมวยที่ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดน่าจะยังจำกันได้นะครับ เคยชกกับทางโยซัมแชร์นะครับอดีตแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ ดับเบิลยู บี ซี ชาวเกาหลีใต้นี่จนเสียชีวิตมาแล้วนะครับ ครั้งนี้นี่มามาเจออุ่นเครื่องครับกับทางอินทนนท์ในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ครับ
รุ่นฟลายเวทนะครับ วันนี้เจอ นักชกเก๋าแล้วครับอินทนนท์ ต้องขอบคุณนะครับ ประธานจัดการแข่งขันท่านนายกเทศมนตรีนครปากเกร็ดคุณวิชัยบรรดาศักดิ์ และก็เจ้าของพื้นที่ครับผู้อำนวยการโรงเรียนปากเกร็ดดรธนสิทธิ์สิริ วรธรรมรวมทั้งท่าน กว้างรอบคอบนะครับประธานที่ปรึกษาในการจัดการแข่งขันคราวนี้และท่านผู้ว่าจังหวัดนนทบุรี ท่านผู้ว่าธนนท์เวชกรการนนท์
ครับวันนี้ก็มาดูครับอินทนนท์ กระทิงแดงยิมหรือว่า Inthanon Sithchamuang เดิมนะครับวันนี้เจอกับแฮร์รี่อามอร์ซึ่งถือว่าแฮร์รี่อามอร์นี่เป็นอดีตมวยสร้างคนหนึ่งของอินโดนีเซียเลยนะครับเป็นอดีตแชมเปี้ยนรุ่นมินิฟลายเวทของประเทศอินโดนีเซียสองสมัยนะครับคนนี้
น่า ครับกระดูกชั่วโมงบินนั้นไม่ต้องพูดถึงครับ อินทนนท์นั้นวันนี้ถ้าผ่านไปได้ก็น่าจะเป็นจุดขายอีกคนหนึ่งครับ เจอกับกระดูกขัดมันชิ้นใหญ่เลยครับ แม่แล้วต่อยศีรษะนี่ฉลับหมดแน่ครับ ไม่โดนแล้วครับคุณชัยทัศน์
เกลี้ยงดีจริงๆครับ ไม่มีแม้แต่ เส้นเดียวที่ยาวๆเลยครับสั้นหมด
ครับ
เก๋ามากครับสำหรับ
เก๋ากึกเก๋ากึกครับอามอ
ถ้า
นี่ครับดูครับ
โอ้ย
ถ้าเก๋าจริงต้องเก๋าโตเกียวครับอยู่ข้างเวทีนี่
บนเวทีพรหมเมฆจากสุรัตน์ครับผู้ชี้ขาดอดีตนักรักบี้ทีมชาติไทย
นี่ครับ
ดูครับ
ดูครับ
ต่อยแล้วมุดต่อยแล้วลอดใต้ท้องแขนครับ ไม่ธรรมดาครับรายนี้อ้าแล้วครับอินทนนท์จะทันหรือเปล่า
ใช่ครับ
อยู่ที่สูงสูงนี่ลำบากนะครับอินทนนท์
ครับ
ต้องใกล้ๆแล้วครับ
ก็
รวดเร็วมากครับอามอ
ถือว่า ต้องมาลุ้นกันเลยครับว่าอามออดีตนี่เคยผ่านมวยดีๆมาเยอะครับนักชกรายนี้
โอ้โห
เนี่ยครับหนึ่งสองทำได้ดีครับ
แล้วต่อยแล้วหันสีข้างหันข้างให้เลยครับทำพื้นพื้นที่ตัวเองให้ให้เล็กลงครับ นี่ครับดูครับไหวยังก็ประหลอดครับ แม่ถ้าบ้านเราก็ลิงลมแล้วครับคุณชัยทัศน์อย่างนี้
ครับ
นี่ความคล่องแคล่วเป็นเลิศเลยนะครับ แต่ว่าจังหวะที่เขาก้มต่ำนี่อันตรายเหมือนกันนะครับ
ครับ
หมด ท่านผู้ว่ากับคุณดิเลกถึงฝั่งนะครับรวมทั้งผู้บริหารบ้านพี่อุ้มเรือนพี่ต๋อง ดูนะครับหนึ่งสองของอมอ ต่อยทะลุกาดเข้าไปเลยครับขอบคุณไทดี้จุลินทรีย์ชนิดเม็ดบำบัดน้ำเสียกลิ่นและไขมันโดยบริษัท เอ วัน พลัส พรีเมียมประเทศไทยจำกัดผลิตภัณฑ์นีเวียฟอร์เมนน้ำดื่มรีเจนซี่บริษัทแสงไทยเมดิคอลจำกัดจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังจิวเจิ้ง อีชี่เจียวหนังปุ๋ยแทนคุณวัชพืชบวกจัดจ้าน
อ่ะยกแรกจั่วลมซะเยอะครับอินทนนท์ พักยกทีมงานแก้เกมให้เดินตัดพื้นที่ให้เร็วขึ้น
ครับ
ต้องเดินตัดพื้นที่นะครับไปเดินตามจังหวะกำปั้นของอามอนี่ไล่ไม่จนกระดานแน่ครับ
อยู่ห่างนี่ความเร็วเป็นรองครับเพราะฉะนั้นต้องเบียดเข้าไปใกล้ไล่เข้าไปติดๆครับแต่ว่าอามอดูครับความเก๋าครับกระดูกเหลือเฟือจริงๆครับเข้าวงในนี่พอเห็นว่าตัวเองไม่ได้เปรียบปั๊บนี่ดันตัวเองเข้าไปชิดเลยครับ
ครับจังหวะจังหวะ
แท็ก แท็กติกสูงนะครับ
จังหวะพลิกออกข้างนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับอามออินทนนท์ความเร็วเป็นรองครับต้องอาศัยความหนักครับ
อามอ แต่ว่าจังหวะก้มต่ำนี่อันตรายมากครับ อืมซ้ายยังไม่เต็มครับ
เดินทรงเดียวไม่ได้ครับ ต้องต้อนซ้ายต้อนขวาตัดหน้าตัดหลังครับอย่างนี้อ้าวแล้วครับต้องระวังนะครับ
ฉลาดครับ
ลักต่อยลักจิ้มนี่มาแรงครับทิ้งทั้งไหล่ครับขวาของอามอ
อามอนี่ถือว่าเป็นมวยฉลาดเลยทีเดียวครับ
นี่ครับ
ประสบการณ์บนเวทีนี่เหลือเฟือครับแต่ว่าวันนี้มาเจอลูกหนักๆของอินทนนท์ดูว่าจะต้านไหวหรือเปล่า
น็อกได้มีรางวัลครับเหมือนเดิม
ซ้ายกับขวาด้วยนะครับนายห้างเชิดชัยพร้อมจะให้รางวัลพิเศษอีก สามพัน บาทจากเสือสิบเอ็ดตัวครับ
โอ้โหก้มต่ำ กรรมการยังไม่เตือนนะครับ
ยังจับจังหวะลำบากครับอินทนนท์ครับ
อืม ต่อยยากหน่อยครับคุณสุเดชซ้ายกับขวา แล้วเขานี่เร็วมากนะครับดูครับ
ก้ม นี่ครับ
ศีศีรษะของอมรนี่ยังกับเรดาร์นะครับดูครับ
แม่
<laughs> วืดไปวืดมา
แถมทาจาระบีอีกต่างหากครับมันแพรบเลยครับ
โยกตัวได้เร็ว
โอ้
โอ้ย
มากครับแล้วดูครับจังหวะสวนเข้ามา
ต้องติดติดนะครับ หายใจรดต้นคอแล้วครับอย่างนี้ ห่างนี่ไล่ไม่ทันแน่ครับดูครับแม่ดูครับมาแบบไม่มีนัดล่วงหน้าเลยครับนึกจะจิ้มแกก็จิ้มเลยครับ
ต้องชกใจเย็นครับอินทนนท์ครับจับจังหวะให้ดีครับไปผลีผลามบุกนี่แม่โดนสวนเอาง่ายๆขยับขยับเข้าหาครับยับ
โอ้โหดูครับ แม่ใครเป็นคนสั่งมาครับแข็งโป๊กเลยครับอย่างนี้
ก็ดีนะครับ ประสบการณ์เราจะได้เยอะนะครับเจอขวาอีกแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับโดนอีกแล้ว
เจอขวา
ชมภาพช้ายกที่แล้วนะครับ ต่อยขวาสองหมัดเลยครับ จังหวะที่ เรา ขวาขวาตกนะครับ หนึ่งสองของอมรนี่น่ากลัวเลยครับนี่ครับปลายยกแล้วโดนสองหมัด เขามี speed ความเร็วนะครับ ขอบคุณลูกชิ้นสะพานนนท์โดยคุณนพดลศรีจันทร์บริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีมอนเทเล่รีสอร์ทรีสอร์ทแอนด์สปาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรและบริษัทเอเชียคอร์ปอเรทดีเวล็อปเมนต์พับลิกจำกัด
จะสู้กันหกยกนะครับครึ่งทางครับยกนี้ยกที่สามเอาละครับไล่จนสังเวียนเลือดหรือเปล่าครับอินทนนท์ ยกที่ผ่านมาโอ้โหโดนหลอกโดนจิ้มเอาละครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นซ้ายกับขวาห้ามวืดวาดนะครับออกแล้วต้องมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล ทนได้ทนไปครับคุณสุเดชครับ
กวักมือเรียกเลยครับอามอแต่ยกนี้ดูดีขึ้นครับอินทนนท์ครับเนี่ยจะที่ต้องระวังเลยครับศีรษะของอามอครับที่มงมาเป็นหมัดที่สามเนี่ยครับ
น่าเอาละครับยังมีอารมณ์ขันครับออกลูกเชิญชวนแล้วนะครับอามอ ทนได้ทนไปครับ ต้องเน้นลำตัวครับเน้นใบหน้าโดนศีรษะนี่ออกซ้ายออกขวาฉลับหมดนะครับ
โอ้โหเจอบวกขวาเต็มหน้าเลยครับอินทนนท์ จังหวะต่อยของยังอินทนนท์ครับเจอจังหวะโยกล่อหลอกของอามอเนี่ย ต่อยให้ต่อยวืดไปวืดมาครับแล้วเสียแรงเยอะครับอินทนนท์ต้องลงทุนสูงครับ
ต้องใช้แผนตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกครับดูครับ เคาะไปเรื่อยเคาะไปเรื่อย
โอ้
มา
ก้ม
มีมีเถียงแรงๆครับอามออ่าชักจะขยับกางเกงแล้วครับคุณชัยรัตน์
ชักจะโดนเยอะขึ้นนะครับยกนี้อินทนนท์ ลำตัวเยอะๆดีนะครับ แต่ว่าต้องไม่ไม่พลาดโดนเขา เยอะเกินไปนะครับบน
แม่แล้ว
จังหวะยังพลาดฮะ
ดูเหมือนว่าอินทนนท์จะเริ่มมีอารมณ์โมโหแล้วครับ
ใช่ครับ เริ่มที่จะเร่งจังหวะและกลายเป็นว่าเร่งเกินไปครับทำให้เรียกว่าเปอร์เซ็นต์การเข้าเป้านี้ออกค่อนข้างที่จะน้อยครับทางอินทนนท์
ต้องคุมอารมณ์ให้อยู่นะครับเจอกับกระดูกขัดมันได้นี่อ้าวครับซ้ายขวาสองเม็ดนี้โดนเต็มๆครับครึ่งปากครึ่งจมูก
อ่าครับ
ยังท้าทายอยู่นะครับอมอ
ชกแล้วเรียกแขกครับ เรียกให้แขกดูนะครับไม่ใช่ให้แขกหนีจากการชมหน้าจอดูแล้วสนุกครับคู่นี้เก๋ากับสดครับอ้าว
เอาละครับขยับขยับเข้ามาอ้าแม่อามอมีวืดเหมือนกัน ใช้แยบเยอะๆครับทางอินทนนท์
เริ่มจะหายใจยาวเหมือนกันแล้วครับอามอ อย่างว่าครับอานุอานามอาจจะเยอะกว่าเราแต่ว่าประสบการณ์ความเจนจัดบนสังเวียนเลือดนี่ ยังเอาตัวรอด
ยกที่แล้วนะครับ ความเก๋าของอมอนั้นทำให้ อินทนนท์นั้นต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องเก็บความรู้สึก ต้องไม่ตามเกมของอมอนะครับ อย่างหงุดหงิด และ ค่อยๆเก็บครับนี่ครับมีการท้าทายอยู่เป็นระยะระยะ สำหรับอมอผู้คร่ำวอด บนเวทีสังเวียนแห่งนี้มานานกว่า ขอบคุณบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์เครื่องดื่มแมนซัม บริษัทแสงสุริยะฉัตรสองพันสองจำกัดและบริษัทไทยนครไทยนครพัฒนาจำกัด
เริ่มจะเน้นแล้วนะครับทางด้านของอินทนนท์ นี่ครับต่อยชายโครงต่อยสีข้างเริ่มจะมีผลครับเอาแล้วครับ เป็นนางกวักไปแล้วครับอามอหงายฝ่ามือหงายนวมทวิน เรียกมาครับเป็นของชอบของอินทนนท์เรียกมาก็จัดให้ครับ
เริ่มจะนิ่งเลยครับอามอกวักมือเข้าหาครับแต่ว่ากวักแล้วรับครับอ่าครับมีสวน
อ่า กวัก กวักอย่างเดียวไม่มีคะแนนนะ
ครับผม อ่าครับโดนครับ
<laughs> ลูกเล่นเยอะจริงๆครับ
มากยกก็เริ่มมีปัญหาครับระบบหายใจอ่าดูครับ
ครับ
เชิญชวนครับ เปิดร้านอาหารนี่เรียกไปอยู่หน้าร้านได้เลยครับคุณยายทัศน์
ต่อย
อย่างนี้ก็เรียกว่าเราเรียกแขก
ต่อยมวยเชิญแขกจริงๆครับแฮร์รี่อามอร์
ก็ได้เฮฮานะครับแฟนๆที่ชมการถ่ายทอดสดและ
ครับ
ชมสดๆอยู่ในโรงเรียนปากเกร็ดแห่งนี้ก็เรียกว่าชมแล้วไม่ไม่ซีเรียสนะครับ อ่าแกหันไปมองอะไรไม่ทราบครับ
สะดุดอะไรเล็กน้อย
เตะป้ายโฆษณาเลยครับกระทิงแดง
อ๋อครับ
อินทนนท์พยายามจะเบียดเข้าไปให้ถึงตัวครับแต่ว่าอามอเองก็ยังเร็วอยู่ครับจังหวะโยกศีรษะโยกตัวหลอกนี่
อ๋อ
อืม
เอาละครับอินทนนท์ต้อนตัดเข้าไปถึงมุม
ต้องอย่าเพลินนะครับ
อามอแหมไม่ไม่อยู่เป็นเป้านิ่งครับวนออกมาด้านนอกได้
อ่า ออกแล้วแช่แล้วโชว์นี่โดนสวนครับออกแล้วดูผลงานนี่ไม่ได้ครับออกแล้วต้องดึงกลับเร็วๆเพื่อป้องกันตัวครับ อ่าแลกด้วยครับอามอแต่ว่าดูน้ำหนักหมัดทิศทางเริ่มจะเบาลงครับหลังจากที่โดนตัดลำตัว นี่แหละครับมาสองเม็ด
ยังเชิญเชิญไม่หยุดครับ
แต่ยกนี้ทำได้ดีขึ้นนะครับอินทนนท์ครับหมัดเข้าเป้ามากขึ้นแล้วก็ดูว่าอามอนี่จะแผ่วลงไปเห็นได้ชัดครับโดนตัดลำตัวหนักๆเข้าไปหลายชุดเหมือนกัน
เอาครับเข้าสามเหลี่ยมแล้วครับเข้าสามเหลี่ยมครับ พลิกตัวออกมาได้หรือเปล่าอามอ ล้องลำตัวสองเม็ด
ต้องระวังนะครับ ยังมีพลังอยู่ครับอมอ
มวยประเภท
อดีตเคยยิ่งใหญ่มาแล้วครับ
ข้อครึ่งนี่แรงทั้งท่อนแขนแล้วครับเอาครับโดนงัดหน้า หงายเรียกแขกมาอีกแล้วโอ้ยสวนครับโดนครับอินทนนท์เผลอไม่ได้นะเอาคืนโอ้สนุกเลยครับ
แม่ดูครับ ผลงานยกที่แล้วครับ ก็ชมไปยิ้มไปครับมีอมยิ้มมีรอยยิ้มบน สีหน้าของแฟนมวยครับเพราะว่าลีลาของ อมอนั้นชวนให้ขำนะครับ มีหลายจังหวะ ที่เชิญแขกครับ ทั้งยกเลย เดี๋ยวตามกันต่อนะครับขอบคุณบริษัทพลอยใสเฮลแคร์จำกัดโดยคุณเกรียงศักดิ์คัมภีรันบริษัทเกียรติทวีอินเตอร์ไพรส์จำกัดครับยาหมองน้ำเชงเซมอิวและยาดมเชงเชง ห้องอาหารครัวคุณสลายครับพักรถพักคนที่จังหวัดชุมพรห้องสูตรสาคร โดยคุณชยกรศรีหวงศ์ครับ สาขาศรีสะเกษสุพรรณกรุงเทพและอุบล รวมทั้ง บริษัทเครื่องดื่ม กระทิงแดงจำกัด
อ่ะลุ้นกันต่อครับสนุกนะครับคู่นี้ มีหลากหลายอารมณ์หลายรสชาติ แล้วก็เป็นมวยซ้ายกับมวยขวาด้วยใครออกก่อนถึงก่อนแม่นกว่ากันครับวัดจังหวะแล้วครับคุณสุเดชครับ
ครับผมยกที่ห้าแล้วนะครับการชกอุ่นเครื่องระหว่างอินทนนท์ครับกางเกงขาวครับกับอาริแอนลี่อามอร์นะครับกางเกงดำครับชาวฟิลิปปินส์แม่เริ่มจะเป่าปากนะครับอามอร์ ยิงมากยกยิ่งแม่แสดงว่าอายุอานามนี่ส่งผลแล้วครับ
จบคู่นี้แล้วเราจะได้ดูนักมวยตัวใหญ่ๆนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ เป็นคู่ที่สี่
แต่ว่าอินทนนท์เองก็ยังหาจังหวะ ไม่ได้นะครับยังจับจังหวะของอามอลำบากอยู่ครับ
คือจังหวะการเคลื่อนกลายขยับเท้าของอามอนี่เป็นเท้าธรรมชาติครับ
อืม
เหมือนพญาหงส์เต้นอยู่บนฟูกน้ำนะครับเป็นสปริงธรรมชาติสวยงามขณะที่อินทนนท์นั้นติดสไตล์มวยไทยครับการเคลื่อนกลาย
โอ้
แต่ได้ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ
พูดง่ายๆก็คืออมอนั้นมี footwork มี step ที่ดีนะครับ ลูกป้องกันตัวดีครับ
แม่
เชิญตลอด
โอ้ยลูกนี้บวกโดนเต็มนะครับอินทนนท์
เก๋าจริงๆครับ
เพลินไม่ได้ครับอ่า ถ้ารุ่นราวคราวเดียวหรือว่าย้อนไปสักห้าปีก่อนเนี่ยคุณกิติพงศ์ครับ
เหนื่อยแล้วครับอินทนนท์
อ่า เทียบชั้นกันไม่ได้ครับแต่ว่านาทีนี้อายุอานามเป็นอุปสรรคครับ แล้วโดนตัดลำตัวโดนตัดไทโครงเยอะๆ
ก็อย่างว่าแล้วแฮร์รี่อามอร์เนี่ยเคยเป็นอดีตมวยสร้างของอินโดนีเซียมาก่อนครับแต่ว่า หลังจากที่เดินทางไปแพ้นะครับไปชกชิงแชมป์ภาค โอ พี บี เอฟ แพ้ที่ญี่ปุ่นแล้วหลังจากนั้นกลับมานี่ครับ ดูเหมือนว่าฟอร์มการชกก็จะตกลงไปครับ
อ้าว
ก็
ก็ยังประมาทไม่ได้อยู่ดีเลย
ยังมีสวนยังมีเถียงอยู่ครับอามอ
กลับมาชมภาพช้าในยกที่ห้านะครับ อินทนนท์ กับ เฮนรี่อมอร์ครับ ผ่านไปแล้วห้ายก หืดขึ้นคอแล้วครับงานนี้ถือว่าเจอจอมเก๋า ผู้โด่งดังของอินโดมาก่อนนะครับ ชมกันต่อครับยกสุดท้ายยกที่หก ขอบคุณ บริษัทเชฟโรเลตเซลประเทศไทยจำกัดคุณพิชัยกิติธิ บริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัด ในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานนท์ครับบริษัทห้างขยาตราเสือสิบเอ็ดตัวจำกัดคุณมโนสุวรรณดีประธานบริหารบริษัทแหลมทองการแพทย์จำกัดและบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด ยกสุดท้าย
อ่ะน่าจะมีดีให้ดูแล้วครับยกนี้ผลงานของทั้งคู่ <laughs> อามอก็เหมือนจะออกมาปักโอ้ยโดนเต็มๆครับอินทนนท์อ้าว
ดูขวา
ฟ้าจะผ่าที่ปากเกร็ดหรือเปล่าคุณชัยทัศน์
จะเป็นการเผาเครื่องหรือเปล่าครับนี่ เราดีมาตลอดนะครับแต่ว่ายกนี้โดนโอ้โห
อ่าอ่าอ่า ดูครับ เอวยังก็มีข้อสปริงอยู่ที่เอวครับ มุดลอดใต้ท้องแขนเล่นเวฟให้ดูเลยครับทางด้านของอามอนี่ครับมาอีกแล้ว
นี่เป็นเป็นประสบการณ์โดยแท้ของอมอนะครับ
ครับผมเป็นกระดูกมวยครับ แม่แต่จังหวะเมื่อสักครู่ครับอินทนนท์แม่ถ้า ตัวเท่ากันนี้น่าจะล่วงลงไปนะครับแต่อาศัยตัวใหญ่กว่า เอาละครับพยายามที่จะหาจังหวะอยู่ครับอินทนนท์ล้วงลำตัวครับแต่จังหวะล้วงลำตัวนี้ไม่ต่อเนื่องครับ ทำให้อามอนี่ยังยืนอยู่ได้
แต่จะว่าไปแล้วการสั่งมวยเก่งๆเก๋าๆมาให้นักชกเราได้ปะทะด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ
ครับ ครับผมได้
ได้ประสบการณ์
ได้กระดูกมวยได้การได้เรียนรู้นะครับนักชกมีระดับ
เจอหมัดขวาตรงไปเต็มหน้าอีกดอกนึงครับอินทนนท์
เชื่อว่าอนาคตของอินทนนท์นั้นจะดีขึ้นแล้วก็จอมเก๋าจากอินโดคนนี้ ก็จะเป็นครูบาอาจารย์ของนักมวยรุ่นต่อไปของอินโดครับ
ก็ถือว่าเป็นแฮกเลอร์ของอินโดครับ <laughs> นึกถึงหลักหายบ้านเราเลยครับ ทรงนี้แหละครับเจาะยากครับตันไปทั้งร่างครับ
ครับผม ครับนี่ครับตัดลำตัวทำได้ดีนะครับแต่ว่าไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ครับอินทนนท์นี่ครับชุดนี้สวย
อ้าวอ้าว
ปลายยกครับ
อยู่วงนอกนี่โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนเก๋าครับ
ร่อน ร่อนได้สวยจริงๆครับทางด้านของเฮริอามอร์นี่โยกย้ายสายเอวนี่ บอกลีลาเหมือนมังกรบินอะไรประมาณนั้นแหละครับ
ยกนี้ ยกนี้เป็นยกของเขาเลยนะครับมาโชว์โดยเฉพาะ
อ้าวอ้าวดูครับดูครับเหมือนจะรู้ครับสิบวินาทีสุดท้ายอ้าวครับพักชมโฆษณาก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูการชูมือพักแป๊บเดียวครับ
จบแล้ว รอก่อนนะครับ ไปชมภาพช้านะครับ ในนี่น่าจะเป็นยกสุดท้ายนะครับซึ่งช่วงต้นนั้นเราโดน ค่อนข้างแรงเหมือนกันครับดีว่าตุนไว้ก่อนนะครับ เอามามาโชว์เอายกสุดท้ายคือยกที่หก ก็ได้ประสบการณ์เยอะครับอินทนนท์วันนี้ ดูนะครับความเก๋าของเฮลิอมอร์ มีทั้งหมดครับที่เป็นสากลอาชีพ ให้เราได้เห็นนะครับถึงแม้ว่าวัยของเขานั้นเริ่มจะถอยหลังแล้ว นี่นะครับ เราจะพักอีกครั้งนะครับเดี๋ยวกลับมาชูมือและมอบรางวัลให้ผู้ชนะ น่าสนใจครับมวยคู่นี้ กลับมาที่โรงเรียนปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับกรรมการชูมือให้อินทนนท์กระทิงแดงยิมนะครับ ชนะอุ่นเครื่องเฮนรี่อมอลไปในที่สุดหกยก ท่านอดีตอธิบดีกว้างรอบคอบครับมีรางวัลพิเศษให้ผู้ชนะด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีเราพักชมโฆษณาอีกครั้งครับเดี๋ยวชมต่อยกสี่คู่คู่สี่ครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ไตโฮกับเมธา